เห็นปะ
จะตบเราอ่ะ
มันก็ตายโอเคพวกนี้
มันเถื่อนยังวะ
เดี๋ยวผมแยกนี่แหละ เก็บจะเข้ามา จะแตก นี่เอา
โอ้แม่งกี่ตัววะน่ะ
ตัวล่างก่อน
โถมมัน ถอนสไปเดอร์ดิ เข้ามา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  เข้ามา
โอเค อุ้ยแม่งเยอะว่ะ ไหวไหมนะ เอาไปไหน
เอาตัวไปเอาตัวแดงก่อนตัวเก่าตัวเก่า เอาตัวเก่าก่อน ตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่า พี่ไล่ตัวเก่าอยู่ มันยิงฟรีมันยิงฟรี
จะตาย ได้
ตัวนี้สไปเดอร์แมนอะสไปเดอร์ ไอสัตว์ติดอ่างอีกสไปเดอร์แมนจะแตกแล้ว ไล่มามาข้างมาข้าง
Headshot.
สไปเดอร์แมนก่อนสไปเดอร์แมน
เจ็บเจ็บเจ็บ ที่เราเดินมาเจอข้าวมันก็
Blow it out your ass.
ตายตาย
เก็บเก็บ
เก็บหัวได้ ตัวนึงตัวนึง
นี่มันถูกก็เต่าก็เต่า
ตายตายตาย
Like a red-headed stepchild.
เอาตัวนี้ตัวนี้นี่ ตายตายเก็บมาเก็บมา
Headshot.
โอเค
มันมากี่ตัววะไอ้เหี้ยเยอะชิบหาย
ห้า
เอามาดิมาดิ5 สู้ 2ไม่ได้ เอ้ยมันจะมีเซตอื่นไงแบบว่าพวกเซต50อะไรอย่างงี้
<laughs> ไอ้เซต50มันที่เหลือ90หมดเลย แล้วมันลองเติมไอ้ตัวนั้นก็แปลว่า
USA BA นี่คุณวะ
ใคร U A B A เอ้ยใครวะ เอ้ยแคน U A ปะไอ้บอลอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูอิ่มด้วยนะไอ้เหี้ย
ได้อะไรมั่ง
ได้เหี้ย90เซตเดียวได้หัวม่วงเก่ามา
ไอ้มีมันอยู่ห้องนู้น
มีปะ
1 2 3ไม่ทัน
เอาเหี้ย
เอาดิ เอาแม่งเลย
ไปเลยดักฮะ สองสอง
ถอยมาลงมาลง
จะตายจะตาย ผมก็ตาย
ไหนวะไหนวะ
เจ็บไอ้เหี้ย
เกือบตายแต่
อืม ชั้นสอง
ฉันนะ
สอง กลับไปละ หัวหัวเข้าหัว
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บ
ไอสัตว์เอ้ยมือพี่ไม่ไปเลย ไอ้เหี้ยมือพี่ไม่มาเลย โอ้ยเกือบตาย ไอ้สัตว์เมื่อไหร่จะแตกวะ เอามาดิ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง เอาสไปเดอร์แมนก่อนเลย ตายพี่ได้
Headshot.
ไปเก็บเก็บเก็บ ไปไป
นี่ตัวใหม่ตัวใหม่
มืดมืด
Raining blood, baby.
ตาย
เก็บเก็บเงินขึ้นหัว โอ้อิ่มพอเลยนะเอาไปเอามาเก็บ
อิ่มไม่ได้
เก็บมาเก็บมาดิ
เฮ้ยพาพี่ไปดีๆแม่งมาเยอะละ
ไอ้คิวบีคิวบี
เฮ้ยพี่อยากดิสเอง
มานี่เลยมานี่เลยตามมาตามมามา50มา50เอาไม่ไม่ไม่ต้องมา
พี่โคตรอิ่มอ่ะ เอา50ไปแตกดิ ไหนวะคิวบีแม่งดิสไอ้สัส
นี่ไง50นะคิวบี
อิ่มไป ไป แต่บายแฮแล้วกู ปิดโรงพยาบาลไป
บ้าน เอ้าใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นอนดิด
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย โอ้ไม่แบ่งเลยไอรอนตั้งเซตนึง เอาเลยเอาเลย อิ่มป่ะพี่อาร์ม
อิ่มดิ
ไอ้สัส ไอคลิปป่ะพี่ปาล์มพี่ปาล์ม
เรียบร้อย
โอเค
ได้คลิปสวยด้วยบอกให้
แบบ
กี่เซตวะเนี่ย1
กี่เซตได้ครับเซตอยู่
2 4 6 8
หกใช่ไหม
อันหนึ่ง 2 1 2 3 4 5มันมีทั้งหมด
กี่เซต ในตัวพี่อะ ฮะ อะไรนะ
แป๊บนึงดิ2 4 6 8 10 10เซตปืน1 2 3 4 4กระบอก
ของผม สองเซต
เออ
12